พี่พี่ตีหาจัดอันนี้เลยหาจัดอะไรดีกว่าพี่หาจัดต่อยมงต่อยมวยเดิมพันเดี๋ยวาพี่น้องๆเนี่ยน้องเราพร้อมไหมเนี่ย
ชัวร์พี่ชัวร์พี่
ใช่เหรอเอาดิ
มาดิใช่ปะ
มีเงินเดิมพันอยู่ว่ะมีโปสเตอร์ว่ะ
ผมมีเงิน ผมมีเงินทุนให้พี่อยู่อ่ะพี่พี่ตี
เตอร์ว่ะ
พี่แหละส่งไลออนไปเลยพี่ติส่งไลออนไป มวยโกงฟิตฟิต
อะไรนะพี่
จัดมวยโกงน้อง
มีคนต่อยเหรอวะ
เหมือนเพื่อน
เออยังเดี๋ยวต่อเดี๋ยวใครมันกางเต็นท์ไว้เหี้ยเหี้ยนั่นเหรอเหี้ยเลียวอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่พี่เลี้ยวกลางไว้พี่
อย่างรวยไอ้เหี้ยนี่อย่างรวยอ่ะ
พี่แจ๊คอย่าเสียงดังพี่นอนอยู่
เฮ้ยเอาปากดิไอ้เหี้ยน่ารำคาญว่ะ
เอ้า เรื่องด่ากันด้วยอ่ะ
มึงไม่ไปเหรอไอ้เหี้ย มึงมึงไปแล้วเนี่ย
นอนก่อนพี่ ไปไป พี่แจ๊คพี่พี่ไปหาเสื้อใส่ดีๆวะพี่
คนคนมันมันมันเท่อะไม่ต้องใส่อะไรมันก็เท่ว่ะ
ไม่ต้องใส่พี่มันดูเหมือนคนบ้ามันไม่ใช่อะไรหรอก
ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยยาว
อ่าได้เฮียเลียวออกมามีมวยไอสัตว์
ไม่รู้พี่นอนอยู่ในเต็นท์
โอเค โอเค โอเคเอ้ยพี่ต้องยืนนิ่งๆพี่แจ็คพี่พี่อย่าขยับนะพี่ พี่อย่าขยับ
ไอ้เหี้ยหลวงปู่แจ็คอะรุ่นไฟลุกอะ ไฟลุกท่วมอะรุ่นไฟคอกอะ
ไอ้เหี้ย ดีละซิเซแบบ sense ดีอะ sense ดีพี่ sense ดี อะไรพี่ติแล้วบอลไม่หยุดเลยเหรอตอนเนี้ย เล่นกันเยอะจัดเลยเหรอเฮ้ยใครมันทักกูมานักหนาวะไอ้เหี้ย
เออ มึงรับแม่งดิ
หนึ่งหนึ่งมีมีอีกหนึ่ง
ใช่เหรอมีคนท้าหนึ่งเหรอ
อ่ะเดี๋ยวต่อยน้องไหวอะ
ต่อยใครพี่
แต่ผม
อ่ะไอ้ที่เลียวมามึงออกมา
อายอเยี่ยน
เอ้ย ใช่เหรอพี่ว่ายอเย็นเหรอ ไม่นะ ไหนครับไหนนี่เหรอ นี่เซิร์กนี่หว่า
อะไรวะ
คนมาต่อย
โคตรเท่อะ
คนมาต่อยอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะเย้
เซิร์ฟจัด
เดี๋ยวพี่
เนี่ยครับเนี่ยต่อยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยอาเธอร์ดิอาเธอร์ต่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยใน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 หนามนั้นเลยในหนามข้างในเลยแจ็ค
เลือดไม่เต็มอะพี่
เลยในเลยเนาะ
ได้เลยได้เลยเลยมียาปั๊มให้มียาปั๊มให้
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ขั้นต่ำห้าพันนะขั้นต่ำห้าพันนะ
กี่วินนะพี่วินหนึ่งห้าพันหรอ
ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เล่นเล่นง่ายน้องเล่นแบบไม่ต้องฟาร์มไงน้อง
ได้ครับได้
มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่น้องชาย
ได้นะครับ
เดี๋ยวมันเท่าไหร่ครับ
หนึ่งวินห้าพันนะครับ
โอ้ยห้าพันว่ะ
ห้าพัน
ว่ะว่ะหนึ่งบินห้าพันว่ะหนึ่งบินห้าพัน
พี่พี่พี่มีมียาไหมพี่
มีครับมียาให้ครับ
มีคนต่อยกัน
หกสองครับ
รุ่นตีกันพี่
อะไรนะเซิร์ฟ
พูดอะไรเมื่อกี้เรียกผมอ่ะ
กูบอกให้มึงจับมวยให้หน่อย
ไปขับมาดิมาดิมาดิเอามาละเดี๋ยวไปจัดให้
จัดดิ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 
เดี๋ยวกูจัดให้
ไม่รู้อะ
ไม่เอางี้กติกาจะเหมือนเดิมไหมคือไปจับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเค
เฮ้ยเราจะเราจะเอาคนไม่รู้คนไม่รู้จักเหรอเราจะหานานไปไหม
ไม่นานไม่นานผมหาแป๊บเดียว
อ่ะดิ
หาแป๊บเดียวเอากี่คู่พี่อยากได้กี่คู่
เอาสักสองคู่
เฮ้ยไอ้นั่นเดี๋ยวนี่ชุบหมดชุบแล้วหมอชุบแล้วหมอ
สองคู่แล้วเอางี้ไหมแล้วแล้วต่อยต่อยชิงได้ไหมต่อยท้าชิงส่งเด็กเราไปแล้วก็ให้มัน
อ่าได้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 
ก็เท่าว่าไป
ได้อ่าว่าไปหนึ่งตอนหนึ่งอันนี้ไอไอไอมรณะเองเองโอนก่อนได้ไหมเพราะว่าถ้าเองสลบมันนาน
เออใช่ใช่เอง
ได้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 พี่ได้ได้
หนึ่งศูนย์เก้าหกนะหนึ่งศูนย์เก้าหกโอนมาน้อง
ได้ได้พี่เป็นหนึ่งผม
ค่าเมดคิดอีกหกอันหกพันหมื่นหกน้อง
อะไรหกพันหมื่นหกคืออะไรวะ
ค่าไอ้นี่ค่ายาปั๊มค่ายาปั๊ม
โอเค
นี่คิดราคาพันเดียวเนี่ยปกติพันสองนะ
ยาวๆไปยาวๆไปต่อยเฮงๆรวยๆครับเฮงๆรวยๆนะ
เออครับพี่
อ๋อเรียกอะไรอ่ะ
กระเป๋าหกสี่เจ็ดพี่
หกสี่
พี่ตีสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้เนิร์ดสามหมื่นสามบวกหมื่นหกเท่าไหร่วะ
สามหมื่นสามบวกหมื่นหกสี่หมื่นเก้าหรือเปล่า
พี่ว่าปะอะไรพี่พี่ว่าปะอะไร
ไอ้คืออะไรอ่ะพี่ออน
สี่หมื่นแปดหรือเปล่า
สามหมื่นสามบวกหมื่นหก
ว่าง
ในตัวพี่เต็ม
ว่าง
สี่หมื่นเก้าดิพี่ตี
มวยอะไรอ่ะ
สามหมื่นสามบวกหมื่นหก
โอนยังครับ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 
เลขอะไรครับพี่แจ็ค
เลขหนึ่งศูนย์เก้าหกครับหนึ่งศูนย์เก้าหกหนึ่งศูนย์เก้าหก
ใครเนี่ยเมกคิดอะ
ที่ได้ทั้งหมดจากการต่อยเราไปทำบุญ
อ๋อทำบุญแบบ
ทำบุญคูณเลย
พี่พี่ตีครับขอขอยาปั๊มอันหนึ่งได้ไหมครับ
มึงขอยาปั๊มเยอะเหรอ
ได้ไหมพี่ได้ไหมมันไม่เล่นมันไม่เต็มพี่ซื้อต่อได้พี่ซื้อต่อก็ได้
เออโอนมาโอนมา
เลขอะไรพี่เลขอะไรเท่าไหร่พี่
โอ้สองไหมอ่ะพันสองนี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์อะไรพันสอง
ขอบครับ
ครับ
เขาจะเอาแล้วดิเขาจะเอาแล้วดิเขาจะเอาแล้วดิเย้แล้วมาตบพวกมโนเต็มไปหมดไอ้เหี้ยหมัดพุ่งๆอ่ะออร่าพุ่งๆอ่ะ
เออพุ่งมาดิ
เอาดิ
เอาดิ
โอ้ยโดนยับเลย
โอ้ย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 ชมมาเลยโอ้ยชมมาเลยโอ้ยเราชมมาเลยหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามุมบักไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เฮีย
แหม
นี่ครับขออนุญาตกินนะ
จริงว่ะไอ้เฮียน้ำมวยไก่ไก่ตัวนี้ของจริงว่ะไอ้เฮียไก่เมืองชนนี่ว่ะ
ไก่แจ้ป่ะครับตัวนี้
หาน้ำไก่หาน้ำไก่เลยพี่หาน้ำไก่
ไก่แจ้หรือไก่ฟ้า
เดี๋ยวเขารอลืมเลยเซิร์ฟเขารอลืมเลยเซิร์ฟเขารอลืมเลยเขารอลืมเลยเขารอลืมเลย
เดี๋ยวจัดงานใหญ่เลย งานงานใหญ่
เขารอลืมเลยเขารอลืมเลยตอนเนี้ย
มีขอขอยืมรถหน่อย
เฮ้ยใครไอ้คามาโชคได้ของใครวะ
พี่
พี่